วันนี้นะคะรวมข่าวเนี่ยมีประเด็นเรื่องของทองด้วย
ใช่ ใครที่อยากลงทุนทองเนี่ย
ถ้าสมมติ ถ้าสมมติว่าจะยังไม่ซื้อทองจะชวนไปออมทองไหมเออ
ครับ เออ อันนี้น่าสนใจเหมือนกันอีกหนึ่งช่องทาง
เออเดี๋ยวไปออมทองได้อ้าวเป็นยังไงนะคะ รวมข่าวเช้านี้ค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะเขาร่วมกับห้างทองฮั่วเซ่งเฮงค่ะเขาร่วมฉลองรับวันตรุษจีนกับฟีเจอร์ใหม่ ออม Now นะคะดิจิทัลแพลตฟอร์มเพื่อการลงทุนในการในทองคำแท่งรูปแบบใหม่ เพื่อเพิ่มโอกาสให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถจะเข้าถึงการลงทุนในทองคำได้อย่างสะดวกทันใจ ไม่ต้องใช้เงินก้อน คือลงทุนเนี่ยเริ่มต้นแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะคุณผู้ชม ผ่านแอปพลิเคชัน Go Now ออมทองคำได้ทุกที่ทุกเวลาแบบเรียลไทม์ไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ นอกจากนี้เชื่อมโยงธุรกรรมซื้อขายทองคำกับบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์โดยตรงสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ก็เปิดบัญชีออมทรัพย์ได้ง่ายๆ ผ่าน SCB Easy ไม่ต้องไปสาขาทำธุรกรรมได้ทันทีทุกที่ทุกเวลาเอออันนี้น่าสนใจ
อาง่ายง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะ